ได้มีงานอันสาธารณกุศลอยู่ทางใดนั่น เฮามีบักฮุ่งมีหน่อไม้ มีผักมีหยังก็แล้วแต่ หาไปร่วมกับเขาเจ้าโลด หน่อไม้มันได้หาจังซี่ก็หาโลดจะไปแพงแห้ง จะบ่ต้องไปวิตกวิจารณ์กับอุ้ยอันนั้นกับเขาอุ้ยอันนี้กับเขาดอกที่เฮาเฮ็ดออกความสละเต็มใจของเฮา อย่าไปคิดว่าเป็นตาสั่งบ่ต้องให้หัวมันดอก ตะกี้เขาอัน ไล่อาจารย์เฮาจังซี่ก็บ่ต้องไปสนใจ เขาเว้าพื้นอาจารย์ความนั้นความนี้เว้าให้อาจารย์เฮาคือหมูคือหมานี่เขาเว้าให้อาจารย์เขาบ่ได้เว้าให้พวกเจ้ารู้จักบ่ล่ะ ขนไปทับคอมันพุ่นไปยังยากหยังตัวนี้ <laughs> ขนไปโลดนี่เฮาเป็นการเสียสละเฮาเสียสละสองอย่างทั้งวัตถุสิ่งของทั้งแห้งเจ้าของเอง และที่เสียสละที่สุดก็คือใจเฮาบ่ยึดมั่นถือมั่นจักบ่ล่ะ บ่ได้เข้าไปยึดในเขาย่องหรือเขาด่ามันบ่ได้เกี่ยวกันกับหม้องหั้นพี่ ความรู้สึกของเฮาบ่เข้าไปผูกพันยึดมั่นกับสิ่งใด ผูกพันกับคำย่องบ่ผูกพันกับคำด่าบ่นี่คือผูกพัน เฮ็ดไปโลด อย่าไปเมื่อยนะ ข้อยคือเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ข้อยคือบ่เมื่อย ไปเฮ็ดแม่งเบิดซุแนวแล้วบ่จักว่า ถ้าว่าเบิดน้ำมันข้อยบ่เซาเด้ข้อยเฮ็ดนะ <laughs> เป็นซั่นเด้เพราะว่าเห็นหยังเฮาอยู่ในภาวนา ถ้าเฮาอยู่ในภาวนาเฮ็ดหยังก็บ่เมื่อยดอก เฮ็ดไปบ่ฮู้เมื่อโตพุ่นล่ะฮู้เมื่ออยู่เรื่องฮู้เมื่อเรื่องนั้นหมายถึงว่าบ่ฮู้เมื่อเรื่องเมื่อยเรื่องล้าเพราะว่าใจมันบ่ได้คิด เรื่องใดคิดเรื่องอ่อนแอท้อถอยความนั้นความนี้ใจมันคิดแต่พุทโธ มันพุทโธอยู่ไปพอส่ำนั้น เป็นจังซั่น จุดหมายเฮาคือ จาคะคือเสียสละอย่างแท้จริง บ่ยึดติดผูกพันกับความยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดเลยแม้คำสรรเสริญและนินทาเขาด่าเขาก็ด่าอาจารย์ตัวจักว่านั่นแหละอาจารย์จักว่า <laughs> เขาย่องเขาก็ย่องอาจารย์จังสิโอ้ยเจ้าดีๆเนาะกับเขาบ่ นั่นผีบ้านั่นแหละเขาเอิ้นบ้า แต่ติดดีแล้วก็ติดเลวนำกันน่ะติดด่าแล้วก็ติดย่องนั่นแหละมีหยังเด้ เขาอยากด่าก็เป็นเรื่องของเขาตัว ความเจ็บปวดมันบ่ได้เกิดกับเฮาเด้ ให้เขาด่าโลดให้เขาสาปแช่งโลด เฮาบ่ได้เลินจักเม็ด บ่แม่นแค่คำใดเพราะสิเลินเด้ ลมพัด ลมมันขิวๆจักหน่อยซื่อๆก็โอ้ยเข้าโลดเก็บมาใส่ใจเบิดเอาโลดอีหยังก็ดี <laughs> สรรเสริญกับนินทาก็ยังว่ามันเป็นของคู่กัน ผู้ใดถือเอาอันหนึ่งก็ได้อันหนึ่งนั่นแหละ ได้ทั้งสองนั่นแหละ ทั้งสรรเสริญทั้งนินทาล่ะ เฮ็ดเอา แฮงก็บ่ต้องไปเสียดายมันดอก จักหน่อยมันก็ตายปะถิ่มซื่อๆได้แฮง แม่นบ่ล่ะ ก็เสียสละเพิ่นโลดละเว้ย <laughs> คือในตำราพระโพธิสัตว์เฮา ตามบางพระชาติเพิ่นก็ว่ามีกำลังประมาณช้างห้าเชือกมั่ง เพราะว่าเพิ่นบ่แพงแฮง นั่นแหละอานิสงส์มันขึ้นมา สิว่าหยังแต่ตานางอันวิสาขาก็ยังมีกำลังเท่ากับบุรุษ 1,000 พุ้นเด้ ช้างมันตกมันแล่นมา ฮี่ฮี่มานี่ ถ้าสิจับหาช้างโดยกระแทกแฮงโพด ช้างนั่นก็สิบาดเจ็บเบิ่งดู ก็เลยได้ยกมือเบิกเบาๆไว้ เบิกเบาๆไว้เด้ ถ้าว่าสิจับบิดลงจั่งซี้ เพิ่นมีกำลังปานช้างห้าเชือก จักว่านั่น เพิ่น บัดนี้เฮามาเบิ่งประวัติของเพิ่นน่ะ เฮ็ดอิหยังก็ซ่างบ่เคยแพงแฮง เฮ็ดแบบด้วยความเต็มใจ เต็มใจเลย เสียสละของเพิ่นบ่ได้เสียสละเพื่ออย่างอื่น เสียสละเพื่อให้เจ้าของละความยึดมั่นถือมั่นนะ ละความยึดมั่นถือมั่นในคำสรรเสริญนินทา ละหลายๆอย่างอันเป็นทางพระนิพพานนั่นเอง พระพุทธเจ้าหั่งกำลังแฮงตั๊ว เพิ่นบ่ได้จับอิหยังด้วยความมีอารมณ์จักอย่างเด้ ก็ปล่อยช้างนาฬาคีลิงมาจั่งซี้ เพิ่นก็ยืนสงบจิตว่าเธอจงเป็นสุขเถิด เท่านั้นมันก็โยบลงมาเองเด้ล่ะ ช้างนาฬาคีลิง ช้างธนบาลหมู่นี้ มันธรรมดาวะ ที่เขาปล่อยช้างใส่เพิ่น แม้กระทั่งนายธนูเขาไปยิงเพิ่น <coughs> เพิ่นก็เว้า เป็นหยังคือเป็นเว้าสัจจะ สัทธาธนูอากาติตุงวิสัชจิตุงนาทาสินั่นนะ ลูกธนูนั้นจงอย่าแล่นออกจากแหล่ง ความหมายเพิ่น เพิ่นสิโปรดเอา เขาห่างบ่วง ห่างกับดัก ไปติดกระต่ายนายพราน เพิ่นปล่อยกระต่ายไป เพิ่นเลยเอาโปรตีนเพิ่นไปใส่ไว้ <laughs> บักนายพรานมันสูนติ ยกธนูขึ้นสิยิงติ นะ ก็เลยห้ามลูกธนูไม่ให้แล่นออกจากแหล่งนี่ เอเตนะสัจเจนะ นี่พวกเฮาเลยเอามาต่อเอา เป็นสัจจะ เอาความจริงของเพิ่นมาต่อเอา มันก็ป้องกันตะของได้แหละ เพราะว่ามันออกจากสัจจะ สิ่งใดก็ซ่างสู้สัจจะบ่ได้แหละ ส่วนนายพรานนั่นก็ยืนโกงคันธนูอยู่จั่งซั้น แข็งอยู่จั่งซั้น 10 โมงแล้ว เมียนำมา โอ้ บ่เคยมาสายปานนี้นะ เมียเป็นโสดาบัน จักบ่ บ่ได้ฆ่าสัตว์เด้ เมียนั่นนะ ศีลของเขาเจ้าบริสุทธิ์สุดส่วนเบิดเต็มที่แหละ แต่ว่านี่พระศาสดาสิมาปกป้อง มาอันนี้ เอิ้นว่าผู้คนครอบครัวนี้สิได้บรรลุธรรมอยู่ ก็เลยเอาตีนไปใส่บ่วงแทน ปล่อยกระต่ายไป <laughs> ก็เลยว่านี่ เมียมาเห็นแล้ว เห็นยืนยิง คือสิธนูกังจองอยู่เลย โอ้ย อย่ายิงพ่อผู้ข้า อย่ายิงพ่อผู้ข้า ทั้งผัวก็เข้าใจว่าเป็นพ่อเฒ่า อยากว่า มันเข้าใจว่าพ่อเฒ่าตกใจแต่ว่าก็เอาคันธนูลงบ่ได้คือเก่า จนกว่าว่า เมียเพิ่นน่ะเข้าไปกราบแทบเท้าพระศาสดาเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าโปรดอภัย ให้คนทุกข์คนยากให้คนหลงผิดให้คนหยังก็ว่าไป โทษนั้นไม่มีแก่เธอแค่นั้นแหละเพิ่นว่า จังเอาลงได้ผู้นี้ก็จังวางของได้ วางธนูนั่นน่ะ <coughs> ก็จังไปกราบ ที่แรกก็เว้าเรื่องว่าผมบ่ฮู้ว่าผู้นี้เป็นพ่อเฒ่าจัก <laughs> เป็นพ่อตา เพิ่นก็แสดงธรรมล่ะแสดงธรรมแล้วก็บรรลุโสดาอยู่ในหั่นแหละ ทั้งๆที่ พวกกระรอกหนูกระต่ายอีกพวงหนึ่งก็ยังเต็มอยู่ในเจ้าของแหละแต่ว่ามันถูกบ่วงตายแล้วพวกนั้น <laughs> นั่นแหละเห็นว่ามันเป็นจังซี่ถ้าได้ธรรมมามันแวบเดียวหนึ่งได้ หลายๆอย่างที่ในบุพกรรมเขาเจ้าสะสมมาในความเสียสละในความหลายๆอย่างเขาเจ้านั่นแหละฟังธรรมปั๊วเดียวก็ได้โสดาละเห็นบ่ นั่นแหละเป็นจังซั่นแต่บ่ต้องแพงแห้งอันหนึ่งเฮา อย่าไปทั้งเฮ็ดทั้งจมเด้ จักว่าล่ะพวกทั้งเฮ็ดทั้งจมเวลากินข้าวมันย่ำหินแขวบินพุ่นเด้จักว่า ความจริงอันนี้ ความจริงเด้ย่ำหิน เวลาได้ของกินมา เวลาเฮาสิเอาของไปทานทั้งให้ทั้งจมทานด้วยความเครียดอยากว่ากูบ่พอใจทานด้วยความบ่พอใจเวลาเจ้าของได้กินข้าวย่ำหินแขวบินก้างปักน้ำเหงือกมั่งเคยเป็นว่าเอา นี่เว้าตามความจริงเลยเป็นบ่สุคน ย่ำปัวเขาโอ้ยเขาโดนแล้วเนาะ ห้างเทื่อกัน น้ำแข็งกินไอติมเข่าในโกนแขวแขวปวด <laughs> นั่นแหละพวกทั้งเฮ็ดทั้งจม ทั้งว่าให้เขา มันสิขี้คร้าน บ่เฮ็ดบ่ให้แม่มึงสแตกดอกแต่ว่าเอาไปให้อยู่นั่นน่ะอยากว่าล่ะแนวนั้นแนวนี้ความนั้นความนี้มันเลยบ่ได้เสียสละจริงได้นั่นน่ะบ่ได้ให้โดยแท้จริงได้นั่นน่ะ ทั้งแพงอยากว่าให้แบบนี้ตั้งทั้งให้อยู่นั่นแหละ เป็นลักษณะนั้นทุกคน นำไปคิดเบิ่งเด้อ ทั้งให้ทั้งศูนย์ จักสิศูนย์เอาหยังเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นคติตัวอย่างอันหนึ่ง บ่ต้องแพงดอกแห้งอะนะ บ่ได้สนใจว่าสิเป็นไผไผสิเว้าให้แนวใดก็สร้างเป็นเรื่องของเขาบ่แม่นเรื่องของเฮา เฮาสิน้อมนำเข้ามาเป็นเรื่องเครื่องกังวลตัวของเฮ็ดหยัง เฮ็ดไปโลด ไปมีหยังหม่องใดเขาเจ้ามีงานบุญการกุศลบุญมันเกิดจากเฮาเด้มันบ่ได้เกิดจากเขาเด้ เข้าใจว่าล่ะ บุญแปลว่าความสงบแปลความเย็นแปลว่าความดับกังวลเร่าร้อน เกิดจากเฮาบุญอันเกิดจากการให้ทานที่เฮาให้ไปแล้วก็สงบแล้วเย็นแล้วดับแล้ว บ่ต้องไปวิจัยวิจารณ์กับเขา ว่าเขาสิเอาไปเฮ็ดจังซั่นจังซี่โอ้ยพวกห่าน่ะเขาด่าอาจารย์เขา เป็นคนบ่ดีก็ซ่างมัน อันนั้นมันเป็นเรื่องของเขา บ่แม่นไปเอาความบ่ดีมาเป็นของเฮา ก็ซ่างเขา อันนั้นน่ะ เฮาบ่ได้เลินจักหน่อยเด้เดี๋ยวนี้ พวกเจ้าก็เคยสูนให้คนอยู่ตั๊วเนาะ โมโหสูนกัดแข้วกัดคางอยู่เจ้าของพี้เด้ล่ะ เขาบ่ได้รู้สึกรู้สาหยัง นี่ก็คือกันนำมาเทียบเอาติ เขาว่าให้เฮา เฮาก็บ่ได้รู้สึกรู้สาหยังเด่น พู้นเข้าเฝ้าพระศาสดาเสยอยู่ ทางนั้นมันสิคอขาดแล้ว อยากว่ามันสูน แต่งรถ จัดรถมื้อละสองคันสามคัน เติมน้ำมูกน้ำมันกัน เทิงเว้า เฮ้ย แนวนั้นแนวนี้ กัดแข้วกัดคาง ไปหาวิธีมาฆ่าเฮา จักว่าล่ะ <laughs> เฮาน่ะพุทโธ พุทโธเสยอยู่ เห็นน่ะ เฮาบ่ได้ฮู้เมื่อคิงเลยเด้นั่นน่ะ บ่ฮู้เมื่อเลย ขนาดเขามาเย่เย่อยู่นั่นน่ะ เสยอยู่ บ่ได้ดึงเข้ามาใส่ใจจักเม็ดเด้ มีแต่พวกเจ้าล่ะสิตายเนาะ ไห้ฮ้อง โอ้ย เว้าแนวนั้นแนวนี้นะ แต่ละตนนี่ <laughs> เอ้ย นำเขาอยู่ ข้อยละหัวเสยอยู่ <laughs> ก็เป็นจั่งซั้นแหล้ว ไกลกันบ่สัตว์ นั่นแหละ มันเป็นสัตว์ อย่าไปดึงเข้ามา อย่าไปดึงเข้ามาคิดให้มันได้ดังใจแหม ความอยากได้ดังใจตัวเดียวนั่นแหละ ดึงเข้ามาคิดว่าเขาจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย เขาบ่ดึงเข้ามาจักเม็ดเด้ จ้าอยู่พุ้นใจ จักบ่ล่ะ <laughs> จ้านี่สว่าง ว่าง โล่ง ว่างอย่างยิ่ง จักบ่ล่ะ <laughs> สิว่าจั่งใดมันสิเข้าใจ นั่นแหละ สิไปดึงเข้ามา ภาษาการกระทำคำเว้าของผู้อื่น สิเอามากระทบเจ้าของเฮ็ดหยัง มันกระทบได้เพราะว่าใจเฮานั่นเป็นท่อลำเลียงเข้ามาเอง ความคิดของเฮาเด้ เป็นสะพานนำเข้ามาเฮ็ดให้เจ้าของกังวลและเร่าร้อน เข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละ เอาพอ
สาธุ